กำลังมองหารถมือ 2 สภาพใหม่สุดคุ้มอยู่หรือเปล่าครับ วันนี้ผมมี Yaris Hatchback ปี 23 2 คันมาฝากกันนะครับ คันแรกนะครับ Yaris 1.2 Sport สีแดงสดใสไมล์ 18,000 โล สภาพเหมือนใหม่ออปชั่นครบนะฮะคันนี้พร้อมฟรีดาวน์ผ่อน 7,600 ส่วนถัดมาคันนี้นะครับผมคันที่ 2 เป็นตัว Yaris 1.2 Smart สีเทาดำสุดหรูนะครับไมล์30,000 กิโลเมตรนะคันนี้พร้อมฟีเจอร์ล้ำสมัยนะครับกล้องหลังจอสัมผัสนะครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 7,800 บาทนะครับสองคันนี้พร้อมให้เป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้สนใจรีบติดต่อเลยนะครับ เพราะรถดีๆแบบนี้มาไวไปไวแน่นอน คลิปนี้อย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมบอยเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมมีรถมือ 2 คุณภาพดีมาฝากกันครับ เป็นตัว Toyota Yaris Hatchback ปี 2023 จำนวน 2 คันเลยนะครับผมสภาพเนี่ยแทบจะเหมือนรถใหม่เลยครับ ทั้งคุ้มทั้งพร้อมใช้งานนะคะราคาดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นสบาย เริ่มต้นอยู่ที่ 7,600 บาทเท่านั้นครับ พร้อมแล้วนะครับไปดูกันเลยนะครับว่าทั้ง 2 คันมีคันไหนน่าสนใจหรือว่าตอบโจทย์กันบ้างนะครับผมมาเริ่มกันที่คันแรกกันก่อนเลยนะครับคันนี้นะครับมาในตัวรถสีแดงสปอร์ตสดใสนะตัวถังเดิมนะครับทั้งคันไม่มีรอยไม่มีชนหนักหรือน้ำท่วมการันตีครับรับประกันโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะซื้อไปแล้วหากตรวจพบเจอภายหลัง ยินดีรับซื้อคืน 100%เต็มนะคันนี้เป็นตัว Yaris 1.2 Sport ปี 2023 จดทะเบียนปี 2024 สีแดงแบบนี้เลยนะฮะเลขไมล์คันนี้นะฮะอยู่ที่ 18,000 กิโลเมตรนะครับราคาอยู่ที่ 449,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 7,600 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับคันนี้ก็ถือว่าคุ้มมากนะครับผมนะครับได้ตัวรถสีแดงแบบนี้ ไฟหน้าเนี่ยเป็นแบบโปรเจคเตอร์ทรงสปอร์ตแบบนี้เลยนะครับพร้อมไฟ Daytime Running Light คมชัดสวยแล้วก็ดูสดใสเวลาขับในเวลากลางวันนะครับก็ดูปลอดภัยด้วยนะครับผมผิวพรรณกันชนด้านหน้านะครับผมไม่มีรอยบุบให้กวนใจหรือว่ารอยชนเบามาแต่อย่างใดนะครับผมเส้นสายที่ฝากระโปรงเหลี่ยมสันคมๆสวยๆไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มใดๆกระจกหน้าเดิมแท้นะครับ part เดิมโรงงานนะครับผมไม่ได้มีการชนไม่ได้มีการเปลี่ยนหรือว่าอุบัติเหตุใดๆมาแน่นอนรับประกันโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะฮะแล้วก็เลขไมล์แค่ 18,000 กิโลเมตรเท่านั้นคันนี้ก็เหมือนได้ป้ายแดงเช่นเคยนะครับผมสำหรับตัวล้อนะครับได้เป็นล้อเดิมขอบ 15 นิ้วนะครับเป็นล้ออลลอยพร้อมยางของ Bridgestone เป็นยางปี 2023 เลยนะครับผมนี่ครับเดี๋ยวขออนุญาตเช็คปียางให้นะครับสัปดาห์ที่ 38 ปี 23 สภาพดีนะครับวิ่งได้อีกยาวๆเลยนะครับนี่ดอกยางยังลึกๆเหลือๆเลยนะครับผมเส้นสายด้านข้างก็สวยๆไฟเลี้ยวอยู่ด้านแก้มนะครับผมกระจกมองข้างสีแดงสีเดียวกับตัวรถเลยเส้นสายคมสวยชัดนะครับไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มแล้วก็สีผิวก็สม่ำเสมอกันนะไม่มีสีโดดสีเดิมโรงงานแบบนี้เลยมาเดี๋ยวพาเข้าไปชมรายละเอียดภายในกันนะครับ มาเข้ามาดูห้องโดยสารนะครับ จะเจอกับเบาะผ้าสีดำดีไซน์สปอร์ตนะครับรองรับกับทุกการขับขี่นะครับผมนี่เบาะสภาพสวยมากนะครับ เบาะไม่มีช้ำนะครับ เบาะเหมือนใหม่นะฮะเอาไปใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับผม นะครับภายในออกเป็นโทนสีดำดูสปอร์ตแล้วก็ดูเรียบหรูนะครับผม แผงประตูเดิมสภาพสวยไม่มีช้ำที่วางแขนวัสดุบุนุ่มต่างๆ สภาพสวย กระจกไฟฟ้านะครับออโต้ฝั่งคนขับนะฮะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction รับสายวางสายที่ขวามือพวงมาลัยได้นะครับ แล้วก็ซ้ายมือไว้ปรับเครื่องเสียงได้ ขออนุญาตขึ้นไปนั่งด้านใน เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูเลขไมล์ณปัจจุบันกันนะครับผม สำหรับตัวกุญแจตัวสปอร์ตเนี่ยจะได้หน้าตากุญแจเป็นแบบนี้นะครับผม มาไขแล้วก็สตาร์ทกันนะครับ นี่ครับเลขไมล์แค่ 18,000 กิโลเมตรเท่านั้นไมล์น้อยมากนะครับผมดูกันในส่วนของตัวคอนโซลด้านหน้าสภาพสวยแดชบอร์ดไม่มีซีดไม่มีจางมาพร้อมจอกลางขนาด 7 นิ้วนะครับผมตัวแอร์เป็นแบบอนาล็อกนะฮะหมุนมือเน้นใช้งานง่ายๆ ทนทานนะครับ แล้วก็ส่วนตัวเกียร์นะเป็นเกียร์อัตโนมัติ CVT แบบนี้นะครับ ปัดเข้าหาตัวนะใช้เป็นเกียร์ต่ำตรงนี้ได้นะครับผมใช้งานง่ายๆ สะดวกนะครับผมหัวเกียร์สภาพสวยไม่มีลอกไม่มีร่อนเลยนะครับผมภายในก็สะอาดสะอ้าน ซอกประตูนะครับตัวน็อตไม่มีรอยแกะสติกเกอร์เดิมโรงงานนะสติกเกอร์มกอยู่ครบนี่ครับพวกจุดสติกเกอร์ต่างๆ เดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ขออนุญาตดับเครื่องไว้ก่อนนะครับผม มาเดี๋ยวเข้ามาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารนะครับก็กว้างขวางนะครับผมเป็นเบาะผ้าสีดำสภาพสวยสมบูรณ์นะครับผม เอาไปใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของเพดานตัวรถนะสะอาดไม่มีรอยสักยงสักยันต์ใดๆเลยนะครับผมไมล์แค่ 18,000 กิโลเมตรเท่านั้น คันนี้ได้เสาอากาศแบบ shark fin หล่อๆแบบนี้ไปให้ด้วยนะครับ ก็ดูสปอร์ตดูสวยหรู นะครับสำหรับตัวด้านท้ายเนี่ย ด้านท้ายเดิมแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยชนเบามา หรือว่า กับสีเปลี่ยนสีมาแต่อย่างใดนะครับผม ไฟเบรกด้านหลังสภาพสวยสมบูรณ์เช่นเดียวกัน กระจกด้านหลังพร้อมตัวไล่ฝ้าที่ปัดน้ำฝนมีให้ครบเลยนะฮะ เดี๋ยวเปิดฝาท้ายดูกันนิดนึง นี่ครับ ที่เก็บสัมภาระกว้างขวางแบบนี้เลยนะครับ มีที่บังตาให้ครบ ฝาท้ายเดิมนะครับ ไม่เคยถูกแกะซ่อมนะฮะหัวน็อตยังคมๆสวยๆ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขัน ท้ายเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ในส่วนของชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินนะฮะก็จะเก็บไว้ตรงนี้นะครับ ในส่วนของตัวอุปกรณ์ฉุกเฉินเนี่ยเขาจะให้เป็นชุดปะยางฉุกเฉินมาให้นะครับ ตัวชุดปะยางเนี่ยยังไม่ได้ถูกแกะมาใช้งานเลยนะครับ สภาพใหม่กริบนะฮะเหมือนได้ป้ายแดงคันนี้นะครับ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ฟิล์มก็เป็นของ 3M อย่างดีติดให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานเลยนะครับผม นะครับ เส้นสายนะครับด้านท้ายแล้วก็ด้านข้างฝั่งนี้ คมสวยชัด ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มให้กวนใจ ไฟเลี้ยวด้านแก้งมีให้ครบแบบนี้เลยนะครับ คันนี้กับราคาเพียง 449,000 บาทนะ ฟรีดาวน์ก็ผ่อนเริ่มต้น 7,600 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับสำหรับคันสีแดงนะครับผม ถัดมามาดูคันนี้นะครับ สีเทาดำกันบ้างนะครับผมนะสีเทาดำคันนี้ก็ดูเรียบหรูนะครับ แล้วก็ดูคลาสสิกมากนะครับ ตัวถังเดิมทั้งคันเหมือนกัน นะครับเป็นตัว Yaris 1.2 Smart ปี 2022 2023 นะครับปี 2023 คันนี้นะไมล์30,000 โล ราคาอยู่ที่ 459,000 คันนี้ก็จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 7,800 บาทนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นที่สูงขึ้นมาหน่อยนะเป็นตัว Smart นะครับผม เป็นตัว Smart ได้เป็นสีเทาดำนะเรียบหรูดูสปอร์ตเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมไฟหน้านะครับเป็นโปรเจคเตอร์นะครับผมพร้อมไฟตัดหมอก ขออภัยพร้อมไฟ Daytime Running Light ให้เรียบร้อยแล้วนะครับไฟตัดหมอกยังไม่มีนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับผมชิ้นงานกันชนด้านหน้าก็สภาพสวยใสนะครับฝากระโปรงนะฮะเส้นสายเหลี่ยมสันคมๆสวยๆไม่มีบุบไม่มีรอยลักยิ้ม ด้านหน้ากระจกเดิมแท้ของ Toyota part เดิมโรงงานเดี๋ยวขออนุญาตให้กล้องซูมนิดนึง กล้องไม่ซูมขออภัยด้วยนะครับ ปั๊ม Toyota ชัดเจนนะครับฝากระโปรงเดิม ตัวกระจกเดิมนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนกระจกหรือว่ามีการชนมาแต่อย่างไรอุบัติเหตุใดๆมาแน่นอนรับประกันโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมเช่นกันนะครับผมล้อแม็กเดิมขอบ 15 นะครับผมตัวนี้ก็มาพร้อมกับยางของ Bridgestone นะครับได้ยางใหม่ปี 2023 นะสภาพเหมือนใหม่เช่นเดียวกัน นะครับยางปี 23 สภาพเหมือนใหม่ดอกยางยังลึกๆเหลือๆนะครับเส้นสายด้านข้างเหลี่ยมสันคมสวยชัดเช่นเดียวกันกระจกมองข้างสีดำมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับผมแล้วก็ปรับพับไฟฟ้าให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับผม มาดูห้องโดยสารกันนะครับผม ห้องโดยสารนะครับผมนี่คันนี้มาในโทนสีดำนะครับผม นะครับนี่พร้อมกับตัวเบาะผ้าดีไซน์ดูพรีเมียมขึ้นนะครับผมนี่ตรงนี้ มันจะเป็นวัสดุผ้าที่ตกแต่งเพิ่มมานะครับก็จะไม่อมความร้อนนะครับผม นะครับภายในสภาพสวยงามเช่นเดียวกัน นะฮะนี่ ครับผมสภาพสวยๆโทนสีดำดูสปอร์ตเรียบหรูนะครับผม เดิมๆนะครับแผงประตูเดิมนะครับกระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับมีให้ครบซอกเดิมคันนี้ได้ปุ่ม Push Start Engine เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัว Smart นะครับพวงมาลัย Multifunction กุญแจเป็นแบบ keyless นะครับขวามือรับสายวางสายซ้ายมือปรับเครื่องเสียงได้นะครับขออนุญาตเข้านั่งด้านในนะครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ได้ดูเลขไมล์กัน นะฮะหน้าตากุญแจเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ทเครื่องกันนะครับ เลขไมล์ตอนนี้ 30,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมมีจอกลางแบบนี้มาให้เรียบร้อยนะครับผมสำหรับคันนี้ก็จะได้ในส่วนของเกียร์ถอย กล้องถอยแล้วก็ เป็นเส้นสายกระยะแบบนี้นะครับผม Air Auto Digital นะครับเกียร์อัตโนมัติหัวเกียร์สภาพสวยไม่มีลอกไม่มีร่อนนะครับคอนโซลด้านหน้าสภาพสวยแบบนี้กิบๆเลยนะสภาพเหมือนใหม่ได้ไปเหมือนได้ป้ายแดงเลยนะสำหรับคันนี้นะครับผมเป็นตัว Smart นะคันนี้สีเทาดำเรียบหรูแล้วก็ดูสปอร์ต ซอกประตูเดิมนะครับสติกเกอร์มอกเดิมอยู่ครบนะฮะนี่ครับผม รถเดิมๆแบบนี้นะฮะใครอยากได้รถมือ2สักคันหนึ่งที่สภาพเหมือนใหม่เนี่ยมาดูคันนี้ได้นะ 459,000 บาทนะครับผมก็จะแพงกว่าตัว ตัวสปอร์ตอยู่ 10,000 บาท แต่ว่าออปชันเยอะกว่านะครับ ต้องบอกตามตรงว่าคันนี้ออปชันเยอะกว่า นะครับนี่เบาะหนังได้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยได้ปุ่ม push start ได้กล้องถอยได้ Air Auto Digital นะครับครบครันกว่าสำหรับคันนี้นะครับ ต้องบอกตามตรง เรียนตามตรงเลยถ้าแนะนำก็แนะนำคันนี้เลยนะ มีในส่วนของช่องชาร์จโทรศัพท์มือถือให้ 2 ช่องตรงนี้เพดานสะอาดนะซอกประตูเดิม scuff plate ติดมาให้แบบนี้นะครับ สวยๆเลยเป็นแบบ Kevlar นะอันนี้คือติดตั้งเพิ่มมานะฮะสำหรับตัวนี้นะครับผมก็ได้เสาอากาศ shark fin หล่อๆแบบนี้มาให้แล้วนะครับ ด้านท้ายไฟเบรกเดิมไม่มีรอยแตกรอยร้าว สภาพสวยสมบูรณ์เช่นเดียวกันนะครับ มีที่ปัดน้ำฝนกระจกไล่ฟ้าให้ครบเลยนะครับ แล้วก็ด้านท้ายก็เก็บสัมภาระกว้างขวางเช่นเดียวกันนะครับ มีในส่วนของตัวที่บังสายตาให้นะครับ ฝาท้ายเดิมไม่เคยถูกแกะซ่อม รอยน็อตไม่มีรอยขันรอยแกะนะ หัวน็อตยังคมคมสวยๆนะฮะฝาท้ายไม่เคยแกะซ่อมทำทรงทำสีใดๆสปอตเมนอาร์ตอยู่ครบเรียงตัวแบบนี้เลยนะครับ รับประกันโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม เลขไมล์คันนี้ 30,000 โลนะครับผม กับราคา 459,000 บาท ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 7,800 นะครับ เส้นสายฝั่งนี้ก็เหลี่ยมสันคมสวยชัดเช่นเดียวกัน ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยชนมาแต่อย่างใดนะครับผม นะครับ รับประกันโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับผม นะครับ ทั้งสองคันบอกได้เลยว่าประหยัดน้ำมันสวยนะครับผมนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับ 2 คันนะที่ผมพาชมกับเจ้าตัว Toyota Yaris Hatchback นะครับปี 23 2 คันนี้ก็สภาพดีทั้งคู่นะครับ ราคาสบายกระเป๋านะครับ เหมาะกับการใช้ทั้งในเมืองแล้วก็นอกเมือง หากถ้าใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์โทร 0831318826 เบอร์นี้สามารถโทรมาได้แอดไลน์เข้ามาได้ยินดีให้บริการนะครับผมสามารถนัดดูรถตัวจริงได้ที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีจังหวัดกรุงเทพนะครับผม ถ้ายังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปรถคันสวยๆคันต่อไปนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ